ดีเหรอเพื่อน
สวัสดีเพื่อนเป็นไงบ้างวันนี้วะ
ช่วงนี้ก็สบายดีเหรอเพื่อน
โอ้ย
ว่าช่วงนี้เรียนเป็นยังไงวะเพื่อนการเรียนเป็นยังไงบ้าง
กูไม่ค่อย มาโรงเรียนเลยวะติดศูนย์
กู
เยอะเลยมึงเป็นไงวะ
กูไม่ค่อยจะมาโรงเรียนเหมือนกันเพื่อน ติดศูนย์มานเบิด
แต่ว่าที่บ้านกูเขาด่ายับเลยวะกูต้องกูกลัวกูไม่จบอ่ะ
เราก็ต้องทำความเข้าใจกับมันยอมติดศูนย์เป็นเรื่องธรรมดาเพื่อน
ดมยากันไหมเพื่อนเครียดว่ะ
เออดมไปเลยเพื่อนตามสบาย
เอ้ยไม่รู้จะเอาไงต่อวะกูติดห้าสิบสามตัวเพื่อน
โอ้ยไม่ต่างกันเพื่อนกูติดสี่สิบสี่ตัวรวมรอยห้าสิบห้าตัวเพื่อน เออนี่แหละ
เอ้ยไม่เป็นไรอย่างน้อย อย่างน้อยเราก็ แก้เพื่อน
เราแก้ให้หมดเลยเพื่อนเนี่ยแหละบทเรียนชีวิต
แล้วอนาคตเราเพื่อน
แล้วอนาคตต่อไปเราจะทำงานอะไรวะเพื่อน
ยังไม่รู้เลยวะ แต่ว่ากูว่าจะทำธุรกิจต่อจากที่บ้านวะ
อืมเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่ดี กูว่ากูจะไปทำงานเป็น แอร์โฮสเตสกูจะเป็นสจ๊วตเลยเพื่อนบอกเลย
เออดีว่ะ
กูมีความฝัน
เราอย่างน้อยเราเป็นคนมีความฝันเพื่อน
ใช่เพื่อนปะแต่ตอนเนี้ยก่อนที่เราจะมีความฝันว่ะ
เราจะไป
เราจะขับรถเล่นกันปะ
เอออย่าไปเครียดดิวะขับรถเล่นดีกว่าวะ
ไปเรา
ไป
Now there you go again, you say you want your freedom. Well, who am I to keep you down? It's only right that you should play the way you feel it. Listen carefully to the sound of your loneliness, like a heartbeat drives you mad. In the stillness of remembering what you had.